ช่วงน้ำพุขึ้นพอดี
กินกินกิน
อุ้ยสวยอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
เชิญไปเล่นก่อน แจกกันได้กับที่ใกล้
แล้วปกติที่นี่ลูกลูกค้ามาก็ให้ไปเล่นได้
ๆเรายังไม่ได้เปิด
เดี๋ยวผม
อันนี้คือเปิดให้ให้สื่อแล้วก็
เดี๋ยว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 
มีรอบนี้พิเศษก็ที่เลย
ปกติเขาก็ต้องบินมาลงตรงนี้ถูกต้องไหม
วันนี้มันซ้อม เช้าเที่ยงอาจจะเป็นแต่ว่ารอบบ่ายรอบสุดท้าย น้องจะเริ่มเหนื่อยแล้วก็ เริ่ม บินลงใกล้ๆอย่างนี้ครับ แต่การแสดงจริง
ทำกินเยอะมากกินเยอะมาก
แต่ปกติไม่เคยเข้ามาใกล้ขนาดนี้จะอยู่แค่แถวนี้แต่วันนี้เดินมาใกล้
จริงเหรอ
ใช่ครับ ปกติไม่เดินหาคนอย่างนี้
กลัวกลัวเจ้ากิน
ปกติมันไม่เดินมาอย่างนี้มันจะอยู่แต่ทางนี้
ไม่ไม่รู้นึกว่าจะเราให้อาหารมันไงก็เลยเดินมาทางนี้
เอาไหนแยกเดี๋ยวสื่อดูตอนบินใหม่เนาะไม่ต้องเอาพวกนี้ออกมาเนาะ แดด
พอแล้วยาย ทีนี้ เดินใส่
ใส่
มาลูกมามา มาลูก มาลูกมาลูก มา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 